ส่วนพระธรรมสระเมื่อเช้านี้ก็ไปที่วัดชนะสงครามนะครับให้ทางฝั่งของเจ้าคณะภาคหนึ่ง
ค่ะ
ใช้อำนาจทางการสงฆ์เนี่ยนะฮะทำอำนาจทางปกครองไปสั่งปลดพระธรรมชโยออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดเอาไว้ก่อน
ค่ะ
ส่วนความเคลื่อนไหวของทางวัดนะครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาทางตัวแทนของพระภิกษุฝ่ายสื่อสารองค์กรครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับถึงประเด็นที่จะมีจดหมายจากสมัชชาสงฆ์เถรวาทโลกจะส่งไปถึงนายกรัฐมนตรีโดยระบุว่าจดหมายฉบับนี้ตัวแทนสงฆ์เถรวาททั่วโลกนั้นอยากจะให้ทางรัฐบาลใช้วิธีแบบสันติวิธีในการดำเนินการกับพระธรรมชโยป้องกันเหตุรุนแรงที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ระบุด้วยว่าในจดหมายระบุเอาไว้ว่าเชื่อว่าพระธรรมชโยถูกใส่ร้ายครับเดี๋ยวเราจะตามประเด็นนี้กันนะครับกับผู้สื่อข่าวของเรายังอยู่ในพื้นที่ที่วัดธรรมกายครับติดตามกับคุณนรินทร์สิงหพุทธังกูลครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนัทและคุณสุชาดาคะช่วงบ่ายที่ผ่านมาที่วัดพระธรรมกายค่ะมีความคืบหน้าอยู่หลายประเด็นนะคะทั้งการแถลงของโฆษกคณะศิษยานุศิษย์และการตอบคำถามของพระสงฆ์นะคะที่ออกมาตอบคำถามต่อสื่อมวลชนค่ะ ความคืบหน้าแรกเริ่มที่พระภาสุรทันตมโนจากสำนักต่างประเทศนะคะได้ออกมากล่าวค่ะบอกว่าทางวัดพระธรรมกายได้ทราบว่าทางสมัชชาสงฆ์เถรวาทโลกได้ส่งจดหมายผ่านทางอีเมลถึงนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและได้แนบจดหมายฉบับเดียวกันนี้ถึงวัดพระธรรมกายโดยข้อความของจดหมายค่ะเขียนว่าวัดพระธรรมกายกำลังตกอยู่ในสถานการณ์น่าเป็นห่วงเพราะพระธรรมชโยกำลังถูกใส่ความและได้รับการดำเนินคดีอย่างอยุติธรรมทางสมัชชาสงฆ์เถรวาทโลกมั่นใจค่ะว่าพระธรรมชโยกำลังถูกใส่ความโดยตอนท้ายนะคะสมัชชาสงฆ์เถรวาทได้ร้องขอให้นายกรัฐมนตรีเข้ามาตรวจสอบความจริงและดำเนินการอย่างสันติวิธีเพื่อให้การละเมิดต่อสงฆ์ของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ ยุติลง ในขณะที่พระมหานพพรปุญญชโยตัวแทนสำนักสื่อสารองค์กรค่ะก็ได้กล่าวถึงกรณีที่ทางวัดได้ติดตั้งรั้วลวดหนามบริเวณกำแพงวัดฝั่งที่ติดกับพื้นที่เอกชนโดยระบุว่าเพื่อเป็นการป้องกันอันตรายและเพิ่มความมั่นใจเท่านั้นส่วนมาตรการรักษาความปลอดภัยต่างๆที่ทางวัดจัดทำขึ้นก็มาจากการแนะนำของฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่ที่คอยเข้ามาดูแลความเรียบร้อยให้กับทางวัดเพื่อป้องกันมือที่สามเพราะที่ผ่านมามีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นค่ะ ต่อมาค่ะเมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีมีการแถลงการจากกลุ่มโฆษกคณะศิษยานุศิษย์
คุณมัชโย
โดยประเด็นแรกนะคะคือเรื่องคดีความของพระธรรมชโย
เปรียญธรรมเก้าประโยควัดพระธรรมกาย
ซึ่งที่ผ่านมามีคำถามและข้อกังขาเกิดขึ้นจากหลายฝ่าย
ได้ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร
โดยเฉพาะการดำเนินการของหน่วยงานบังคับใช้กฎหมาย
ท่านและมีรายละเอียด เป็นลำดับต่อไป
เป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายและเป็นธรรมหรือไม่
แต่นี่คือสิ่งที่ มีข้อคำถามว่า
ซึ่งประเด็นนี้นะคะนายปรัชญาก้อนจันทร์ทีมทนายความของพระธรรมชโยก็กล่าวค่ะ
พนักงานอัยการ มาขีดเส้นใต้ตรงนั้นก่อน เราขีดเส้นใต้ตรงนี้ครับอำนาจของพนักงานสอบสวน
บอกว่าคดีฟอกเงินที่โยงกับการยักยอกทรัพย์สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์
หมดแล้วนะครับ ในการที่จะกระทำการใดๆ
ซึ่งเกี่ยวข้องกับเช็คสั่งจ่ายจากสหกรณ์จำนวนแปดร้อย
ต่อเช็คจำนวนแปดร้อยหกสิบแปดฉบับ
กว่าใบนั้น ได้เคยผ่านการพิจารณาในชั้นศาลมาแล้ว
ถามว่าเมื่อหมดแล้วยังไงต่อ
ซึ่งถือว่าการพิจารณาแล้วเสร็จ
สิ่งที่ท่านพนักงานสอบสวน
การที่เจ้าหน้าที่จะนำเช็คที่เคยพิจารณาไปแล้วมาดำเนินคดีใหม่ก็ถือว่าไม่ถูกต้อง
ท่านรายละเอียด เป็นลำดับต่อไป แต่นี่คือสิ่งที่ มีข้อ
ประเด็นที่สองค่ะสืบเนื่องจากกรณีที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวว่าการดำเนินการกับพระธรรมชโยต้องนึกถึงจิตใจของผู้ที่เสียเงินจากสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์ประเด็นนี้นะคะนายองค์อาจธรรมนิธาโฆษกคณะศิษยานุศิษย์ชี้แจงค่ะบอกว่าทางวัดได้ตั้งกองทุนเป็นข้อตกลงในชั้นศาลครอบคลุมจำนวนเงินทั้งหมดและสหกรณ์ก็ได้รับเงินไปแล้วด้วยแม้ว่าพระธรรมชโยจะไม่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีก็ตาม
นี้นะคะที่แนะนำสิ่งที่ดีงามให้กับบุคคลทั่วไปโดยเฉพาะคนที่ยังคิดที่ไม่ดีอยู่เนี่ยนะคะให้เขาเนี่ยคลายความเป็นมิจฉาทิฏฐิลงไป
ส่วนกรณีการจัดปาร์ตี้แทรชเชอร์นะคะที่นำภาพเจดีย์วัดพระธรรมกายและภาพของพระธรรมชโยไปล้อเลียนนั้นถือว่าไม่เหมาะสม ตัวแทนของคณะศิษยานุศิษย์ได้เดินทางไปยังสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติขอให้ดำเนินการตามกฎหมายของคณะสงฆ์อย่างถึงที่สุดต่อทีมงานผู้จัดทำผู้สนับสนุนและผู้เผยแพร่ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะคือบรรยากาศที่เกิดขึ้นตลอดช่วงบ่ายที่วัดพระธรรมกายช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ